สวัสดีครับเมื่อนี้มาพบกับแอดครับ่องพนเดียนนิสานบานเท่าครับเมื่อนี้สิมารีวิวได้มินตันากาาโมครับตัวไา้พังครับลำกล่อง26นิ้วตัวนี้สีมาทดสอบโชคแต่กเบิงกลุ่มกระสุนกันครับโชคที่ใส่จะมีอยู่3ขนาดครับโชคแต่จะมีขนาดาตัวนี้เป็น โชกโอเวอร์ครับโอเวอร์โชคตัวนี้ครับที่ใส่ลูกเก่าแล้วก็ลูกสองอยครับลูกเก่าก็คือใส่ของบูเลตลูกสองอยที่ใส่ของเอสบีครับตัวต่อมากะสิเป็นเอกตาครับนี่ครับเอกตาเป็นเลียวๆติดติดคือสองสองตัวนี้ที่แถมแถมมากกับปืนของชุดไล่พังนี่ครับมีโอเวอร์โชคแล้วก็มีเอกตา อนี่ครับตองตัวนี้คือแถมมากกับปืนปืนไล้พังกระบอกนี่ครับในส่วนของซุปเปอร์โชคครับซุปเปอร์โชคตัวนี้ซื้อมาอีกตั้งหาครับตัวนี้จะมาทดสอบ3ามสามโชคนี่ครับลูกที่ใส่ครับเป็นบูเลสมาเตอร์ครับขนาดเก่าครับรายการลูกสองร้อยเอดบี ครับเดี๋ยวสิมาใส่โชกันเลยครับอันดับแรกคือปืนเที่ยแล้วนะครับปืนปลอดภัยเช็ค้องเช็คเบิ้งนะครับว่ามีมีกระสุนอยู่ในรังเพิิง่ควันซองเบิง้งด้วซีครับหลวงเบิ้งพร้อมเพื่อความปลอดภัยครับตัวนี้ก็คือหางสไลด์ไปแล้วเดี๋ยวใส่โชกโอเวอร์ครับ ระยะยิงครับเป้าครับเป็นเป้ากระดาษ a 4เพราะว่ามันลูกเก่ามันอาจจะรุดออกไปอยู่ครับเพราะว่าระยะยิ่งๆประมาณยี่สเมตรยี่้าเมตรประมาณนี้ครับระยะยิงเดี๋ยวขีมาเริ่มยิงลูกเก่ากันเลยครับลูกเก่าระยะ20ถึง25เมตรประมาณนี้นะครับ ข้างหลังเนวข้างหลังคือปลอดไัยนะครับมันเป็นเบิร์มเป็นเป็นดินนะครับที่สูงขึ้นเป็นเบิร์มอยู่ครับส่วนเนี้ก็คือแบ็กสต็อปปลอดภัยแน่นอนครับโอเนค,ครับขอขอเซฟครับนี่ครับความครับกดเซฟ โคเวอร์โชว์ครับไปแล้วครับต่อไปเชี่ยเปล่ยนครับต่อไปเปลี่ยนเปลี่ยนโชคเชี่ยเชี่ยเหลือนะครับเปลี่ยนโชคเปลี่ยนเป็นเอ็กตาครับไปลูกเอสบีที่นี่เอกตาชก ีครับบูเลตมาเตอร์ครับเก้ามิดครับเซฟนี่ครับเอ้าที่สองครับถึงกลางเป้าแล้วครับเซฟพร้อม นี่ครับเรียบร้อยเอกตายิงไปแล้วเนี่ยครับเอาไปสุดเปรโชว์ครับตัวนี้จะแคบกว่าทุกโชว์ทีใส่มาเมื่อกี้นี่ครับจะแคบกว่าโอเวอร์จะแคบกว่าเีกตาครับ ซีฟตูเก้าซุปเปอร์โชคครับขอ,อที่สาม ปืนเชี่ยนะครับเดี๋ยวไปตรวจเป่าเบ่งในระยะ20เมตรใส่ลูกเก่าบุเลตมาเตอร์ครับโอเคครับปืนเชี่ยนะครับตจะปไปะเดี๋ยวตามผมมาเบ่งคุมกระสุนครับ เดี๋ยวมาเบิงโอเวอร์โชกก่อนครับเบิงตัวนี้นะ่าจะโดนมอนครับโอเวอร์โชกนะ่าจะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหานัดตัวนี้นะเป็นมอนครับกุ้มกะระยะนี้ถือว่าสายปลาได้กินตัวแน่นอนครับ เนกลุ่มครับโอ้โโชคเป่ากับแบบบานๆเนี่นะครับเพราะว่าอยู่ในที่ของเจ้าของเองครับอย่างเงี้ยต่อไปครับเอกเอกตาเอกตาฟู่ครับตัวนี้หมอนนิ่งอาจจะขึ้นบนเนี่ยครับลูกกลุ่มมีแตกออกมาเพราะว่าโชคมันมันบีบครับลูกเก่าออกมาันสีแตกออกมาจากโมน,นี่นิดนึงเพราะว่าผมเล่งบอดีครับเบื้องหละ ผมเลี้ยงงานจะเึ้นบลน็องนับบิองลูกนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกครับประมาณนี้อาร์ิมีเจ็อยู่ครับนี่หมอนเจ็ดถึงแปดนะครับอาร์ยูอยู่ครับอาตีเปเจ็บก็ได้ครับมีลูกหนึ่งอยู่นี่กลมกับประมาณนี้ครับต่อไปครับสุดท้ายซุปเปอร์ฟูครับลูกเก่า ไปใหญ่20เมตรเบิงครับโอ้กุ้มดีเลยนี่ปูกเก่าครับสุปเปอร์ฟูนี่เดี๋ยวผมสินับให้เบิงครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอ้อยูครบเลยครับตัวนี้กุ้งผสนปูกเก่าสุปเปอร์ฟูครับเดี๋ยวต่อไปครับสิเป็นลูกสองรอยครับ ชกจีไซกะคือกันครับโชกจีไซกก็คือซีมีโอเวอร์โชกเอกตาโชคซปเปอร์ฟูครับเดี๋ยวสีเอาเปลี่ยนเป็นลูกสองลอยมายิ่งครับโอเคครับผมเดี๋ยวผมทำการเปลี่ยนเป่าก่อนครับครับหลังจากติดเป้าเมื่อกี้เปลี่ยนเป่าจากลูกเก่าที่นี่เปลี่ยนเป่าใหม่ครับเป็นลูกสองลอยสองลอยบูเลตมาเตอร์ครับ บลูเอนบ่เอพนนะครับบูเบตมาเตอเป็นเอบครับลูกเอสบีสองร้อยเมตรครับคือข้างในนี่มีสองรอยลูกนะครับสองรอยลูกในในนี้โอเคครับก็ดชิมาล่องคือกอาครับยิ้งทางแรกลกอะเดี๋ยวตรวจสอบปืนครับปืนเทียรครับเดี๋ยวมาใส่โชกกันเลยโชแกแหลกที่จะยิ่งก็คือโอเวอร์โชกค,ครับ ระยะเดียวกันนะครับระยะกับขนาดเก่าคือ20 2ง25ประมาณนีแ้แหละครับคร่าวๆเดี๋ยวโบตำ่า20แน่นอนโอเคครับโชกใส่ไปแล้วลูว SB ครับมือเป่าแหลกใส่มือสุดเอาเซฟ โอเคครับเสร็ียบร้อยเก้าปืนเติมผมโชคออกครับโชคต่อไปครับเอกตา ปีมันเดิมครับเดี๋ยครับเป่ากลางเอตตาคพอพอู่ครับฟอม์มสเตปเยเครับเปราสองเรียบร้อยครับเดี๋ยวผมกระชากควยนะครับ,รต,รรบตัวคนบอด10บแบบ <Okay. S 1> ต่อไปครับแคบที่สุดครับซูปเปอร์ฟู้ครับคแคบที่สุดก็คือลูแคบที่สุดนะครับโเคเอนปรุงเวอร์ุนแคบที่สุดลองมาดูกันอีกทีหนึงถูกส,สองร้อย เก็บครับเก็บครับบอมโอเคครับปืนเชียร์นะครับเดีย๋ยวไปเบิ่งปอกกันครับระยะ0เมตรเจ็ดปี200เมตรครับนิ่งอาซีบอ ไฟนิดานไหนนะครับน้องเบิงกลุ่มกลุ่มครับตัวนี้โชกโอเวอร์ครับก็คือประมาณนี้ครับฟา่ามือนาจะได้อยู่ระยะนี้ก็คือบอ่อผัดแน่นอนครับเิ่งครับลูกค้ากินสบายเลยสีรลอดได้ตั้งแต่ แม่งมีท่านนะครับขั้นหลอดจากลูกปืนได้นี่ครับแต่แมนสายปลาดิกินโตครับชคโอเวอร์ 200SB นะครับตัวนี้ระยะ20เมตรครับคุมประมาณนี้แหละกระดาษ AC ครับรับต่อไปครับเอ็กตาครับเดี๋ยวเดียวกันครับเอ็กตาอันใหม่เพิ่นกับสิมุนแน่นิดนึงครับ เป็นกลุ่มเอกตาฟูสองลอย sb ครับกลุ่มกระสุนถือว่าแน่นนะครับตั้งจากโอเวอร์โอเวอร์โชกแนนไกด์เตอร์วีดอ่ะครับบิ่งตัวนี้ฟาร์มเมอร์กับปิดนะครับระยะนี้มีว่าไรครับยิ่งหนูนี่เรียบร้อยครับต่อไปครับสุดท้าย เล้งบ่ค่อยดีป่ะเนี่ครับมึงสงนี่ออกมาสายออกมาสายเบิดนะครับคุงเบอร์สุนเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวสิล่องใหม่ล่องล่องยิงใหม่อีกทค่น,นึงครับเพราะว่าเหมือนเล้งบ่เข่าตรงกลางครับเดี๋ยวผมสีเห็ดเป่ามายิงใหม่ตัวนี้เพราะว่าสีเนยล้านะครับเพราะว่าเห็ดงานมาเมื่อนี้ ไปเฮ็ดธุรกิจใหมครับธุรกิจมืดอดัดใหม่เผาทานครับตัวนี้เลือยเมื่อยอาจซิลลิงออกไส้เนี่ยเดี๋ยวผมยิงไม่ครับขอยิงไม่ตัวนี้ซูเปอร์ฟูนี่ครับ200เมตรเดี๋ยวผมเอาเป่ามาติดใหม่ครับครับครับหลังจากที่ไปติดเป่าออมาไม่ครับเมื่อกี้ในซูเปอร์ฟูมันยิงออกไส้เกินไปครับเดี๋ยวตัวนี้คือซูเปอร์ฟูนะครับหน้าตา เดี๋ยวทีนีงไหมออกสายเป็นทีคนยิ่งครับไปแจะตัวไหมนี่ครับขอเซฟลูกเก็ตปีเหมือนเดิมครับขอเซฟครับ เดี๋ยวไปเบ่งเป้่ากันชุปเป,ปูหาพ่อโอเ่อะขึ้นบนที่นี่กุ้มบนครับกะมังกลุ่มครับเหมือนยุตตรงกลางอยู่ครับแต่ว่ากลุ่มเหมือนขึ้นบนครับ กลุ่มสู่ของอีกต่างหอยใดเลยครับกลุ่มมันขึ้นบนมันจะแนนอีกตาแนนกลัวนะครับเบื้องจากขอให้เบื้องของนั้นเกยบกันเบื้องครับกลุ่มก่าสุน สายมือสุดของผมเป็นโชคโอเวอร์ครับกลุ่มประมาณนี้เอกตาฟูครับตรงกลางกลุ่มกประมาณนี้ซูเปอร์ฟู2สองรอยกลุ่มขึ้นบนไปนิดนะครับยิ่งขึ้นบนไปนะกลุ่มเป็นอาทิ์เป็นผู้ยิ่งครับกลุ่มอาซด,ดีอยู่เดี๋ยวผมมันเล่งเล่งขึ้นบนครับเดี๋ยวผมเสียมาให้เบิ้งครับ ร่วมกันทั้งเบิด์ตเบิร์ตนเดียวฝากคนมาเบิง่งจะถ่ายรถครับพื้นที่อ็นพื้นที่ส่วนตัวน,นะครับก็คื่อคนที่ไทยเข้ามาครับพื้น,นที่ยิ่งอ่ะปลอดภัยแน่นอนครับแดีวสีเลี้ยงบันบานนะครับคลิปนี้โอเคครับเดี๋ยวผม ของลูกเกา่ามาให้เบิงตัวนี้ประมาณนี้ <Over. S 1> ครับเดี๋ยวมาท,ทายข้างถุงกันนะครับมื่กองชุดแรกครับยิงลูกเกา่ายิงลูกเก่าของบุเรศมาเตอร์ครับใส่โชกโอเวอร์ครับ กุมกระสุนประมาณนี้ครับเข้าทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่หาครับตัวนี้มอนปู้หัวลูกอาจจะไปน้ำมอนไปได้ครับแต่ว่านับเป็นหากันแต่จะวห้งเบิ่งเบิงครับประมาณนี้ครับกลุ่มต่อไปครับ เป็นเอกตาฟูครับลูกขนาดเก่าครับของบูเลสครับกะสิคมกระชุนแวผมวงให้เบึงครับเพื่อสิสิได้เรียกเทียบเห็นให้มันชัดครับตัวนี้เห็นเป็นร้อยตูกตะกลวยครับตัวนี้กกสีมีทั้งหมดหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดครับเจ็ดคือนครับตัวนี้ไคือกันไหมคือเจ็ดเจ็ดลูกครับต่อไปซูปเปอร์ฟูครับขนาดเก้าของบูเลสครับแลกใจตัวนี้กุ่มดี เียานากน,นะครับ,บลุกระบะรถแปลกใจอยู่ครับกุมกระสุนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอ้ยยุคครบครับตัวนี้ยุคครบเก่าเม็ดเลยครับซุเปอร์ฟูครับต่อไปครับลูกสองรอยครับของเอดบี โอเวอร์ครับกะถือว่าโอเคเลยคุ้มกับประมาณนี่ก็ฟาเมือครับต่อไปเอ็กตอรฟู้ครับ200เมตรของเอสด์บีมกันนะคุ้มดีเลยครับนี่แน่นโอเคเลยต่อไปซูเปอร์ฟู้ครับซูเปอร์ฟู้ยิ่งสองเทียครับเท่าน,นี้ยิ่งกินบน เทือแรงนี่ยิ่งกินกินมาันทาั้งใสครับถือว่าถือว่าคุมกะถือว่าโอเคยอยู่ครับครับประมาณนี้ครับลองลองบึงคุมลองไทยปึ๊บมาทางนี้นเบึงคุมท้ายทาง,งทาง,งกันเนี่ย้แถวพอดีเมื่อกล่องกองะให้พ่อครับเป็นคนไทยให้ทางนี้สไลด์มา ครับผมกะสิจบคลิปแล้วครับเมื่อนี้ก็มารีวิวปืนเรมินตัน870ครับตัวนี้ซูปเปอร์แม็กครับลำกล่อง26นิ้วแต่ถาวัดจริงๆได้25ครับหลังสะพานตัวนี้มาทดสอบกลุ่มกระสุนอะไรกะทดสอบโช๊คครับว่าชิมหมอกับ ใส่งานประเทใดเนี่ยเขากะเบ่งเขานะครับเพราะว่าหนึ่งเลยผมว่ามันยิ่งแต่ละคือแต่ละลูกอาชีพโบกซึ่กันมันก็เลมาตรฐานไปไหนนะครับลูกยิ่งอาชียิ่งซ้ำโชคตัวเดิมกุมอาชีพโบกซึ่กันแต่ว,ว่ากับพ่อเด็กเปรียบเทียบได้ครับเป็นเดฟเฟอร์เรน์ได้มีหนึ่งกับประมาณนี้ครับผมกับชีขอจบคลิปขอบคุณสำหรับ การติดตามการรับชมครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้แอดอช่องดินแดนอิสา,บานบ้านเฮาเนี่ยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการให้ชิปครับสวัสดีครับ